ดีครับทุกคน วันนี้จะไปเท น้ำออกจากถ้วยยางนะครับ ฝนตก เมื่อคืนนี่นะครับ น้ำเต็มถ้วยยางเลย พอจะมาเทให้มันแห้งนะครับ เวลาเรามากรีดมันจะได้ง่ายครั้งต่อไปนะครับ ก็ ยังไม่ได้แกะเพราะว่ากรีดได้ เจ็ดมีดนะครับกรีดได้7มีด จะกรีดอีกสัก2มีดแต่พอดีฝนมาตกพอดีโอเคนะครับ ก็ จะมาเททั้งหมดนี่แหละครับ ก็จะมาเทน้ำ ฝนนะครับออกจากถ้วยยางนะครับ ยางนี่เรากรีด ได้7มีดนะครับทุกคน7มีดก็คือ7ครั้งนั่นแหละ7รอบนะครับ เขาคิดเป็นมีดนะครับ ก็จะมาพูด คุยสาระนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับ การกรีดยางพารานะครับในช่วงหน้าฝนนะครับทุกคน ว่าเรากรีดยางในช่วงหน้าฝนเราควรจะกรีด ขายน้ำหรือขาย ยางก้อนดีนะครับ มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมก็จะเก็บไปด้วยผมก็จะคุยไปด้วยนะครับ การกรีดยางในช่วงหน้าฝน บางคนก็อาจจะกรีดขายเป็นน้ำนะครับทุกคน บางคนก็จะขายเป็น กรีดขายเป็น ทำเป็นยางก้อนนะครับ ถ้าถามว่า แบบไหน มันดีนะครับ มันก็ ดีกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าขายน้ำถ้าพูดถึง กรีดขายน้ำนะครับเราก็ ขายวันต่อวันนะครับทุกคน คือกรีดตอนกลางคืน7 โมง 8 โมงแล้วก็มาเก็บก็เอาไปขายนะครับ อันนี้คือกรีดขายน้ำนะครับทุกคน แต่ข้อดีก็คือเราได้เงินทุกวันนะ กรีดวันหนึ่งเราก็ไปขายได้ก็ได้เงินอยู่วันหนึ่ง มาดูข้อเสียนะครับทุกคน ข้อเสีย กรีดยางหน้าฝนหนึ่งแหละ ถ้าเกิดเรากรีดไปยังไม่เสร็จนะครับฝนตก มันก็จะทำให้ยางของเรา มีน้ำฝน ปนมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ ยางของเราเปอร์เซ็นต์ก็จะลดด้วยนะครับทุกคน พ่อค้าเนี่ยนะครับเขาก็จะ ตีเป็นยางเปอร์เซ็นต์ ถูกอะไรเปอร์เซ็นต์ที่ผสมน้ำฝนนั่นแหละครับทุกคน เปอร์เซ็นต์ หน้าฝนเนี่ยยางพาราจะเปอร์เซ็นต์สูงนะ คือประมาณ 35-40 อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ยาง ในช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำ ฝนมันผสมกับน้ำฝนนะครับ มันอาจจะ เปอร์เซ็นต์ ที่คนเขาทำอาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก25หรือ อาจจะไม่ถึง30ก็ได้นะครับ คือเขาก็ไม่แน่ว่ามันผสมมากผสมน้อยแค่ไหนนะครับทุกคน อันนี้คือข้อเสียของ การกรีดยางหน้าฝนที่นำไปขายนะครับ เราอาจจะเสีย อะไร เราอาจจะเสียเปอร์เซ็นต์ เสียเปรียบนะครับเอาง่ายๆคือเสียเปรียบ คนซื้อนะครับ บางทีของเราอาจจะไม่ผสมเยอะ มันก็สามารถที่จะ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำได้นะครับทุกคน อันนี้คือข้อเสียเลยนะ อย่างที่บอกเขาบอกว่าอย่างเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำฝนเปอร์เซ็นต์ สัก35-38นี้นะครับ ถ้ามีน้ำฝนผสมหน่อยนะ มันอาจจะได้อยู่ประมาณสัก25-26นะ ซึ่งคนที่ขายเนี่ยนะครับคนที่ซื้อ เขาสามารถที่จะทำได้นะครับในช่วงที่ ยางของเรามันไปผสมกับน้ำฝนนะครับ เราอาจจะเสียเปรียบตรงนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรา กรีด เราเอาไม่ทันด้วยนะครับ ก็จะทำให้ยางเรา ทิ้งยางไปเฉยนะครับ มาดูพูดถึงเรื่อง การกรีดที่เราขายยางก้อนนะครับทุกคน คือยางก้อนเนี่ยถ้าเราขายเป็นยางก้อนเนี่ย มันจะ ไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมันก็จะคิดโดยน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของยางจริงๆครับ เรากรีดแล้วก็หยอดน้ำกรด เราก็จะได้ เปอร์เซ็นต์ของยางนั่นนะครับ อย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าฝนตกมานะครับ ถ้าเราหยอดน้ำกรดไว้นี่นะครับ คือยังไง ยางมันก็ไม่เสียหายอยู่แล้วครับผม มันไม่เสียหายเพราะว่า เราหยอดน้ำกรดไว้แล้วนะครับ ยางมันแข็งตัว มันก็จะไม่ เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เสียหายอะไรครับ นี่ยัง เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ถึงยังไง มันก็เป็นก้อนเลยนะกรด ถึงจะโดนน้ำถ้าเราหยอดน้ำกรดไว้นะครับหยอดน้ำกรด มันก็จะจับกันเป็นก้อนอยู่ มันจะไวกว่าไอ้ที่เราทำเป็นยาง น้ำยางที่เราขายน้ำนะ ยางก้อนจะได้ราคาดีมันก็ขึ้นอยู่ กับที่เราทำให้เป็นก้อนสวยงามด้วยนะครับ อีกอย่างก็คือกรีด ยางก้อนจะได้น้ำหนักได้เนื้อยาง ได้แน่นได้แข็งนี่นะครับ เราต้องกรีดขั้นต่ำ7 ครั้งนะหรือ7มีดนะครับ7มีดเนี่ยเพื่อที่จะให้ยางมันหดตัวนะครับ มันคายน้ำยางออกนะครับนะคายน้ำออกนะครับ เนื้อยางก็จะแข็งครับผม ก็คือ7มีดนะครับทุกคน แต่ถ้ากรีดได้4มีดเราไปขายนะครับ ยางไม่แข็งตัวนะครับทุกคนยางไม่ได้ น้ำยาง น้ำกับยาง ยังจับกันอยู่ เมื่อเรา4มีดเนี่ยนะมันจะ น้ำยางมันจะเป็น <coughs> ก้อนยางมันจะเป็น นิ่มๆนะครับไม่แข็งนะครับ ถึงจะหยอดน้ำกรดก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำ ก้อนยางมันก็ออกเป็นแข็งๆเป็นออกเป็นนิ่มๆมีน้ำผสมว่างั้นเถอะครับ คนซื้อเขาก็ดูออกนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ยนะนี่7มีดนะครับคุณ ยังไงก็ไม่น้ำตกยังไงก็มีเข้านะครับ ถ้าแกะออกมานะครับ ได้ราคาแน่นอนครับผม เพราะยางมันให้ตัวแล้วนะครับน้ำไม่มีแล้ว มันมีแต่เปอร์เซ็นต์ของยาง เนื้อยางจริงๆนะครับ เนี่ยถ้าใครจะกรีดยาง คืออย่างน้อยต้อง7มีดขึ้นไปนะครับทุกคน ครับก็เป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับการกรีดยางนะครับ ทำให้เป็นยางก้อนกับยาง ขายน้ำนะครับ ถามว่าตรงไหนดีกว่ากันนะครับ มันก็ดีทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าทำยางก้อนมันก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับฝนตกมาเราก็หยอดน้ำกรด ไว้นะครับ เปอร์เซ็นต์ของเราก็จะไม่หายไปแต่ถ้าเป็น ทำเป็นยาง <coughs> ขายน้ำนะครับขายน้ำยางนะครับ มันก็ข้อเสียมันก็คือถ้าฝนตกมีความชื้นนะครับทุกคน ยางของเราก็จะเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลง อันนี้ก็นำมาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากนะครับ เกี่ยวกับการทำยางพารานะครับทุกคน ครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับรับฟัง การกรีดยางพาราช่วงหน้าฝนเราควรจะกรีด ขายเป็นยางก้อนหรือยางน้ำ นะครับ ยางไหนมันดีกว่ากันนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็ว่าเป็นยางก้อนถ้วยนี่แหละดีเพราะว่า เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่หายไป ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม